สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 9 ที่ผมนำพระสมเด็จวัดระฆังที่สวยแท้เก่าทันยุคสมเด็จโต ออกมาเปิดเผยให้ท่านได้ชม และเพื่อนำปัจจัยไปสร้างวัดให้สำเร็จครับ พระสมเด็จองค์นี้มีฉายาว่าองค์มหินธร 9 มหินธรแปลว่าแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ครับ พระองค์นี้เป็นพระกรุเพดานโบสถ์วัดระฆัง เคยมีบันทึกไว้ว่าพระสมเด็จชุดนี้ ถูกสร้างในปีพ.ศ. 2408 พร้อมกับการสร้างพระสมเด็จวัดพระแก้ว เพื่อมอบให้แก่พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ คหบดีกับประชาชนทั้งหลายครับ เป็นบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรไนย และลงรักปิดทองอย่างประณีตงดงามมาก จากฝีมือของช่างหลวง ที่หาชมได้ยากยิ่งในปัจจุบันครับ ได้บันทึกกล่าวไว้ว่า พระชุดนี้ลงรักปิดทองทั้งหมด และเมื่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ได้มรณภาพ พระชุดนี้ ได้ถูกนำมาเก็บไว้บนเพดานโบสถ์ วัดระฆังครับ และก็ไม่มีใครได้พบเห็นอีกจนกระทั่งปีพ.ศ. 2515 มีการบูรณะซ่อมแซมโบสถ์และวิหารต่างๆ จึงมีผู้ค้นพบพระสมเด็จชุดนี้ขึ้นมาครับ พระชุดนี้อยู่ในเพดานโบสถ์วัดระฆัง มาครบ100 ปีเต็มพอดีครับ เป็นเรื่องบังเอิญ หรือปาฏิหาริย์ครับ ในช่วงนั้นทางวัดไม่ได้บอกกล่าวให้ประชาชน รับทราบ เราจึงไม่ค่อยได้เห็นพระชุดนี้ ในปัจจุบันครับ จะรู้เฉพาะกลุ่มที่ศึกษาค้นคว้าพระสมเด็จเท่านั้น และหาชมองค์ที่แท้ องค์จริงได้ยากมากๆครับ จุดสังเกตของพระสมเด็จองค์นี้จะลงรักจีนเอาไว้ครับ รักจีนจะมีอายุคงทนยาวนานมาก นิยมใช้ตั้งแต่ปลายรัชกาลที่ 3 จนถึงยุครัชกาลที่ 5 ครับ รักจีนจะแตกต่างจากรักไทย รักไทยมักจะมีสีดำสนิท รักจีนมักจะมีสีแดงผสมอยู่ด้วย รักไทยเมื่อแห้งจะหดตัวเสมอกันแนบกับผิวของพระ แต่รักจีนจะไม่หดตัวจะเป็นริ้วคลื่น ส่งผลให้พระส่วนใหญ่ที่ ลงรักไทยเอาไว้จะไม่ค่อยแตกลายงา รักจีนจะแห้งเร็วและละลายได้ดีในเมทิลแอลกอฮอล์ รักจีนจะไม่ดูดซึมน้ำนะครับ ดังนั้นการสังเกต พระสมเด็จวัดระฆังกรุเพดานโบสถ์ ว่าเป็นพระแท้หรือไม่มีจุดพิจารณาอยู่3ข้อนะครับ ข้อที่1พิมพ์ของพระจะต้องเป็นพิมพ์ของพระสมเด็จยุคปลาย โดยช่างหลวงวิจารณ์เจรไนย เนื้อของพระจะต้องมีสีขาวเหมือนงาช้าง มีความหนึบนุ่มจากน้ำมันตังอิ้ว เนื้อพระมีความแกร่งมากครับ ข้อที่2จะต้องดูที่การลงรักปิดทองครับ การลงรักปิดทองจะสวยงามจากฝีมือของช่างหลวง และจะใช้รักจีนเท่านั้น การสังเกตรักจีนที่เก่า รักจีนจะดูเป็นตะปุ่มตะป่ำ ผิวไม่เรียบ มีความขรุขระ เป็นริ้วเป็นคลื่น ล้างออกได้ไม่ยากครับ ส่วนข้อที่3สำคัญที่สุดคือการดูความเก่า ตามธรรมชาติจริงๆของเนื้อพระครับ มองทะลุลงตรงไปที่เนื้อพระว่าเนื้อพระที่เราเห็น มีความเก่าจริงหรือไม่ สมัยนี้พระปลอมทำได้เก่งมากๆครับ แต่หากท่านพิจารณาความเก่าตามธรรมชาติของเนื้อพระได้ พิจารณารักจีนที่เคลือบอยู่ ว่าลักษณะของรักจีนที่เก่าจริงๆเป็นเช่นไร ผมเชื่อว่าท่านจะได้ครอบครองพระแท้อย่างแน่นอนครับ พระกุนี้มีอานุภาพและพลังงานของความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดแล้วครับ นอกจากการปลุกเสกโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และยังได้รับพลังงานจากการสวดมนต์ ปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์ ที่วัดระฆังอีก เป็นเวลา100 ปีเต็มครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ รอชมคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ